สักทีนะครับนะเกมของผมเองนะครับ Gemini Flame Alpha Dragon เกมที่ผมพัฒนาเองหาซื้อได้ใน Steam ลิงก์ที่ฉันอยู่ด้านล่างสนใจสามารถเล่นได้บนที่ GO เลยนะครับผมความทรงจำของแม่ทัพไกอุสนะครับนะสามารถรับพลังแห่งความทรงจำผ่านหญิงร่างทรงคนดีเมื่อใช้จะรับรู้มากมายไกอุสเคยเป็นพี่น้องราชสีห์หากแต่ชาติกำเนิดโดนมองว่าต้องสาปจึงมาเป็นแม่ทัพและสายของ messmer กระท่อมนี้มันคุ้นๆนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจ๊เดี๋ยวก่อนค่อยๆคุยกันเฮ้ยทำไมถึงมีมนุษย์สีเงินมาอยู่แถวนี้ได้อะ ยิ่งเล่นนะครับเหมือนกับว่า DLC ยิ่งเฉลยเรื่องราวของเครื่องเกมหลักไปเรื่อยๆครับ กรอกขาไกอุส เอ้าโอเคเขารักกันแล้วเขาก็เอาเกาะขาใส่ให้ครับโอเคครับตามนั้นแหละเป็นหมูป่าครึ่งตัวส่วนไกอุสที่ขี่อยู่หลังเป็นมนุษย์เงินอ๋อ อย่างนี้นี่เองเอาที่ผมคิดในหัวตอนนี้ทุกอย่างกำลังไหลเข้ามาในหัวแล้วกำลังประเดประดังให้ผมแบบกำลังแบบตกใจอยู่นะครับนะอย่างแรกเลยในเนื้อเรื่องหลักนะครับ Elden Ring เนี่ย มันมีคำถามค่อนขอดกันมานะครับหมายถึงว่าตัวละครในเกมอะเรื่องราวในเกม lore ในเกมอะเขาถามกันเลยว่าเอ้ยพวกเลยาลูคาเลียเนี่ยมันเป็นมนุษย์จริงเปล่าวะมันเป็นมนุษย์เงินหรือเปล่ามัน อ่ะเดี๋ยวดูหลักฐานกันนะครับคุณผู้ชมครับ กูก็ไม่ได้พูดมั่วนะครับนะมันมีหลักฐานไงอัศวินลอเรต้าครับนี่ครับเขาเรียกว่าโล่เงินนะครับนะรูปร่างถอดแบบจากหยาดเป็นเหตุเพราะเกิดเสียงล่ำลือไร้สาระว่าลอเรต้าเป็นมนุษย์เงินครับอัศวินลอเรต้าคือใครนะครับก็คือเจ้าของเพลงแต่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 นี่แหละไอโล่ตัวนี้แหละคือประเด็นนะครับนะทำไมเขาถึงมีข้อความคิดค่อนขอดแบบนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเลนาร่าเป็นคนที่สร้าง บรรดาเด็กหยาดเงินหรือก็คือถ้าเราเคยสู้กับบอสเลนาร่าหรือเคยเห็นคลิปใช่ไหมครับก็คือว่าบรรดาเด็กๆเนี่ยที่อยู่ในห้องอ่ะก็จะคลานกันหมดนะครับนั่นแหละเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งนะครับว่าเขาเนี่ยก็คือเลนาร่าเนี่ยได้สร้างมนุษย์เงินขึ้นมาแบบว่าอยู่รอบตัวนะครับนะโดยที่ไม่ได้ฟังเสียงคนรอบข้างเลยนะครับนะทีนี้เนี่ยมนุษย์หยาดเงินนะครับปัญหาก็คือว่าพวกเขาอายุสั้นและกลุ่มเหล่านี้เราเรียกกันว่า first generation ถูกไหมคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นประชากรได้แค่ของเรยาลูคาเรียนะครับเพราะที่นี่เขารับไงหลักฐานชิ้นต่อมานะครับเรามาดูกันครับคุณผู้ชมที่ผมเห็นแล้วผมก็กุมขมับเหมือนกันนะครับนะหลักฐานที่ผมไปเก็บได้ระหว่างกำลังเล่นนะครับนะนี่ครับคุณผู้ชมครับสิ่งนี้เรียกว่าหยาดตัวอ่อนครับชีวิตเปราะบางที่นานทีปีหนจะถือกำเนิดในสุสานอยู่กึ่งกลางระหว่างสิ่งมีชีวิตกับวิญญาณไข่อัมพันธ์ที่เรนาร่าราชินีจานเพนโอบอุ้มเป็นวัตถุดิบการเกิดใหม่เร้นลับนะครับเมื่อเกิดใหม่จะสามารถเริ่ม up level ได้ตั้งแต่ต้นในขณะที่ฝั่งนี้นะครับก็คือหยาดตัวอ่อนเนี่ยจะเป็นแกนกลางสิ่งมีชีวิตวิปลาสเรียกว่าหยาดเงินอยู่ด้านใจกลางของชีวิตและสรรพสิ่งเข้าใจแล้วยังครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่บอกนะครับว่าราชินีเรนาร่าเนี่ยก็คือมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของหยาดเงินหรือก็คือบรรดามนุษย์เงินนั่นแหละครับนะ แล้วที่ผมแบบอีอย่างวะมากเลยก็คือว่ามันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วก็หยาดตัวอ่อนตัวเนี้ยเห็นคุณอ่านใช่ไหมครับชีวิตเปราะบางที่นานทีปีหนจะเกิดขึ้นในสุสานมันมีมานานแล้วนั่นแปลว่าถ้าหากว่าด้วยอำนาจราชินีอย่างเรนาร่าเนี่ยจะเสาะหา และเอามาทำการทดลองและทำการ duplicate หรือทำการสร้างแบบผลิตแบบ mass production นะคุณผู้ชมครับ เป็นหยาดตัวอ่อนแบบนี้คุณว่าเป็นไปได้ไหมจริงๆไม่ต้องถามผมหรอกคุณเห็นน่ะเด็กๆที่อยู่ในห้องน่ะไม่รู้กี่คนน่ะมันก็น่าจะตอบคำถามนะครับว่า เลนาร่าคุณแม่ของเราน่ะสร้างมาไม่รู้กี่คนแล้วนะครับแล้วผู้ใหญ่บ้านอัลบัตที่เป็น first generation แล้วมี second generation อย่างที่เราเห็นกันเนาะ จะมีก็ไม่แปลก จะสามารถ mass production ได้ก็ไม่แปลกครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอย่างที่บอกก็คือต้องใช้ไข่อัมพันธ์ที่เลนาร่านะครับใช้อยู่นะครับนะซึ่งถามว่าแล้วตกลงไข่อัมพันธ์เนี่ยมันเป็น rune หรือเป็นอะไรหรือเปล่านะครับก็ หา rune แห่งสัมภเวสีนะครับไข่อัมพันธ์ที่เลนาร่าราชินีแสงจันทร์อบอุ่นเอาไว้มา rune แห่งมนุษย์ครึ่งเทพไม่ถือกำเนิดสิ่งที่ทำให้เกิดใหม่สมบูรณ์นะครับบรรดาบุตรที่เกิดใหม่ของเลนาร่าล้วนอ่อนแอและอายุสั้นเหตุเพราะความไม่สมบูรณ์แบบนั่นเองก็เป็นเด็กต้องสาปก็คือมนุษย์หยาดเงินนั่นแหละใช่ครับนี่แหละก็อยู่ในตัวกูนี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่กูพกมานี่แหละครับนะจากเกาะหลักนะครับนะผมชอบ DLC นี้นะคือมันเฉลยแบบสิ้นซากอะคุณผู้ชมครับคือไอ้ที่เราแบบว่าหาข้อมูลกันมาก็ตามนั้นแหละเขานะครับเป็นมนุษย์เงินผมถามคุณผู้ชมนิดนึงนะครับนะอันนี้เป็นแค่ข้อคิดเห็นนะครับก็ราดานก็ขี่ม้าแล้วเวลาขี่ม้าพี่เห็นไหมล่ะเขาก็ใช้ขาช่วยไถอะครับถ้าพี่จะบอกว่าราดานนะครับเป็นมนุษย์สีเงินอะเขาก็คงไม่สามารถเดินได้ด้วยขาไงก็คือไม่ใช่ขาดันหรอกครับใช่ไหมล่ะพี่เป็นไปได้ไหมว่าราดานคือมนุษย์เงินซึ่งแน่นอนแหละว่ามันก็ติงได้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าก็ในเมื่อเราเห็นราดานใช้ขาไถได้อะครับนะไถเดินไปเดินมาเหมือนรถของเล่นแอะอีแอะอีแอะอีแอะเลยนะครับนะ แล้วมันจะเป็นมนุษย์เงินไปได้ยังไงใช่ไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยลูกๆ3คนเนี่ยอาจจะเป็นสายเลือดมนุษย์ครึ่งเทพอย่างที่เขาพูดนั่นแหละเรารู้กันอยู่แล้วว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ครึ่งเทพนะครับนะแต่ถ้าเรานับจากไอ้คนที่เป็นเพื่อนหรือคนที่เป็นประชากรโดยส่วนใหญ่ของเลยาลูคาเรียอาจจะเป็นมนุษย์เงินก็ได้นะครับเนาะคุณผู้ชมครับ โอ้เหงาจัดเนาะคุณผู้ชมครับ ไกอุสน่าจะแต่ว่าตามเป็นเด็กสอยห้อยตามไปกับราดานเพื่อเรียนหรือเปล่าเพราะว่าเรามาถึงที่นี่ไม่มีใครใช้เวทมนต์ประเภทหินจรัสหรือว่าเวทมหาเวทดุจดาวยากๆแบบนี้ได้เลยเนาะแล้วทีนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าตัวของนักดาบนักธนูแล้วก็อัศวินลอเรต้าเป็นมนุษย์เงินนะครับการที่เขาอยู่บนหลังม้าตลอดก็ไม่น่าแปลกใจนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนนะครับเราก็จะเห็นใช่ไหมครับว่ามีอัศวินคาเรียที่แบบว่าวิ่งสองขานะครับแล้วก็ไล่กระทืบคนนะครับหรือแม้แต่กระทั่งมีมนุษย์โทนะครับที่เป็นแบบว่าทหารยักษ์เลยาลูคาเรียนะครับนะถ้าเราเทียบกำลังรบกันแล้วนะครับก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมศึกของ เลยาลูคาเรียกับมาริกามันถึงตึงมือนะครับจนได้ราดากรนะครับนะเข้ามาแต่งงานนะครับนะจับดองแม่งเลยนะครับก็เลยทำให้ครอบครัวเขามีความสงบสุขกันนะครับนะก่อนที่จะแบบว่ามาถอนนะแล้วก็กลับไปนะครับ ตามนั้นเลยครับนะแต่คำถามต่อมาเลยพี่ครับแล้วเลลาล่าเนี่ยที่เป็นเจ้าหญิงคาเรียนะครับเขาเป็นมนุษย์เงินหรือเปล่าถ้าเป็นราชวงศ์นะครับก็น่าจะเป็นมนุษย์ธรรมดาแหละครับก็อาจจะเป็นแบบขุนนางหรือว่าเป็นพวกสายเลือดครึ่งเทพบางส่วนบ้างหรืออาจจะใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้นะครับนะเนาะเอาตามนั้นละกันนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ชาติกำเนิดของตัวอัศวินจันทร์คู่นะครับแต่อย่างน้อยเราก็มั่นใจได้แล้วครับว่าตัวของแม่ทัพไกอุสนะครับไม่ได้เกี่ยวข้อง นะคุณผู้ชมครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวของราดานในทางว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันหรือเปล่านะครับนะแต่ในเรื่อง DLC จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับเกมของผมเองนะครับ Gemini Flame Alpha Dragon เกมที่ผมพัฒนาเองหาซื้อได้ใน Steam ลิงก์ที่ฉันอยู่ด้านล่างสนใจสามารถเล่นได้บนที่ GO เลยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ